สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาชี้เป้ารถบ้านแท้นะคะ เจ้าของเดียวมือเดียวป้ายแดงเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน รถปี เก้าหก เครื่องยนต์เบนซินค่ะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องดีสตาร์ททีเดียวติดเลยค่ะ ไม่ดังไม่ควันนะคะ ความร้อนปกติ วิ่งใช้งานได้ปกตินะคะ เข้าไร่เข้าสวนวิ่งดีค่ะทุกท่าน ข้ามจังหวัดก็ได้สบายๆนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ราคาเพียง หกหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้สามารถต่อรองกันได้ค่ะ รถสภาพสวยตามอายุการใช้งานเลยนะคะ มีประตูฝั่งทางด้านขวานะคะ มีรอยแตกนอกนั้นก็คือเดิมบางทั้งคันเลยค่ะทุกท่าน ไม่ผุไม่แตก แอร์เย็นค่ะ กระบะหลังเดิมๆนะคะ ด้านหลังเป็นล้อกระทะนะคะทุกท่าน ภายในสวยสะอาดค่ะ มีเครื่องเสียงไว้ฟังเพราะๆด้วยนะคะ ยางยังดีอยู่ทั้งสี่เส้นนะคะ รถบ้านแท้ค่ะ สภาพพร้อมใช้งาน ไม่เคยชนค่ะทุกท่าน เดิมๆบางๆนะคะ ทั้งคันเลยค่ะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะคะ รถยนต์คันนี้ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบครบค่ะ ไม่ขาดค่ะทุกท่าน หกหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ต่อรองกันได้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูล หรือต้องการนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงเลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ